อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหลามาแล้วเด้อนะครับผมมาเจอกันเนาะนะครับในวันที่อ่ายี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้ากรกฎาคมหกหกเนาะตรงกับวันอังคารนะครับหลายท่านก็อาจจะทำงานเหนื่อยๆนะครับท่านเนาะก็มา อ่าเวลาช่วงพักนะครับก็แวะมารับชมคลิปของแอดเดอร์นะครับ ซึ่ง ไฮไลท์ของเรานะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูล จากบนนอนมาแอดตีน้อยนะครับชุดสรุปนะครับบนล่างแอดแมงปอปีกบางของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สดๆร้อนๆเลยเนาะนะครับในคลิปนี้มิสเตอร์บอลนะครับ อ่าสองตัวตรงโต๊ดบนแอดกริสแล้วก็จะมีข้อมูลของชุดบนแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์นะครับที่จะนำมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยเนาะนะครับขอบคุณมากๆนะครับเอาละก็เรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่แนวทางของอาจารย์ดุยพารันอาจารย์ดุยพารันไม่เข้ามาแล้วนะครับหลายงวดเนาะนะครับในงวดนี้อาจจะเป็นของอาจารย์ดุยก็ได้นะครับซึ่งก็จะมีชุดเด่นนะครับศูนย์ หนึ่งและหกเนาะเป็นเลขเด่นบนล่างในงวดต่อไป และจะมีศูนย์ แปดนะครับหนึ่ง ห้า ห้า หก เจ็ด หกที่เป็นชุดสองตัว บนล่างในงวดต่อไปเช่นกันนะครับสามตัวบนมีหก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หกและสอง เจ็ด หกตามนี้ของอาจารย์ดุยพระรันนะครับใครที่ติดตามผลงานอยู่เนาะนะครับก็เซฟเอาไว้เลยขอขอบพระคุณข้อมูลด้วยนะครับ ดูต่อนะครับชุดนี้เป็นเลขดับนะครับคู่บน และคู่ล่างตรงๆสิบชุด นะครับของแอดหมวกขาวเนาะใบนี้นะครับทุกท่าน อาอาจารย์ก้าวที่รู้จักกันนะครับ ซึ่งชุดคู่ดับบนล่างงวดที่แล้วนะครับก็ผ่านเลยนะครับผ่านทุกๆหลักผ่านทั้งบนทั้งล่างนะครับมาดูงวดใหม่สิบอ่าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับมาเริ่มที่ชุดบนเนาะชุดบนนะครับมีตั้งแต่ สี่สาม จะอ่าไปจนถึงนะครับสามห้าเลยนะครับตั้งแต่สี่สามจนถึงสามห้า สี่สาม ห้าหก หกเก้า เจ็ดสอง แปดห้า เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ สองเจ็ด และสามห้าบางชุดก็กลับให้แล้วนะครับบางชุดก็ยังไม่กลับให้เนาะก็ต้องดูดีๆนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็นชุดดับคู่ล่างตรงๆสิบชุดเช่นกันนะครับมีอ่าเจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ เก้าเก้า ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สี่สี่ ห้าสาม และหกสอง นะครับอ่าก็ถ้าใคร อ่าเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์เก้าเนาะนะครับเป็นชุดเลขดับคู่บนล่างตรงๆก็เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลในการลดต้นทุนในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เก้าด้วยนะครับ ต่อไปเลยนะครับก็จะพามาดูที่เด่นร้อยบนนะครับเด่นร้อยบน ของแอดมุกเนาะซึ่งแอดมุกนี้นะครับให้มาทั้งหมดนะครับ อ่าเจ็ดงวดเนาะเจ็ดงวดนะครับรวมงวดล่าสุดนี้ด้วยนะครับ อ่าก็ให้เข้าทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้างวดเนาะนะครับจาก หกงวดนะครับขออภัยนะฮะจากหกงวดนะครับเข้าทั้งหมดเนี่ยห้างวดก็ถือว่า เป็นอ่าเข้าเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าห้าร้อยบนออกสลากที่ห้าสามศูนย์นะครับงวดใหม่นี้นะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับมีเลขศูนย์ สอง หก แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด และเก้าถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปนะครับก็ลองหาเลขดับหรือเลขเด่นมาลองจับชนกันดูนะครับหรือถ้าจะมองให้เป็นเลขดับก็ได้เนาะซึ่งดับหลักร้อยนะครับก็จะเป็นเลขห้านะครับเลขห้าอ่าแล้วก็เลขสามนะครับที่เป็นดับนะครับหลักร้อยแอดมุกนะครับทุกท่านใครที่ชื่นชอบนะครับหลักร้อยแอดมุกก็เซฟเอาไว้เลยเด้อ ต่อไปเลยนะครับชุดนี้ก็จะเป็นของแอดเนนแก้วนะครับแอดเนนแก้วงวดที่แล้วนะครับเอาสถิติ นะครับในงวดที่ผ่านมาให้ดูเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าหกสองชุดเน้นซะด้วยนะครับหกสองนะครับทุกท่านอ่าเต็มเต็มล่างเลยเนาะนะครับส่วนเลขเด่นล่างก็ให้เข้าหกนะครับตามสูตรเลย นะครับทุกท่านอ่ามาดูงวดใหม่นะครับงวดใหม่นี้สิบเลขสวยให้มาที่สามหกเน้นๆนะครับแล้วก็จะมีชุดรองคือเจ็ดเก้าและหกสี่นะครับ แล้วก็มี เจ็ดห้า สามเจ็ด สามห้า แปดห้า เจ็ดสี่ หกสอง แปดเก้า นะครับอ่าทั้งหมดเนี่ยสิบหางสิบเลขสวยจากแอดเนนแก้วนะครับเด่นบนมีหกกับเจ็ดและเด่นล่างมีสามกับแปดนะครับใครที่ติดตามผลงานของแอดเนนแก้วนะครับเซฟเอาไว้เลยเด้อขอขอบพระคุณข้อมูลด้วยนะครับต่อไปเลยนะครับก็จะพามาดูที่เด่นวิ่งบนล่างเนาะเด่นหรือวิ่งบนล่างนะครับจากหนุ่มขอนแก่นน้องเฟนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับทุกท่านก็เข้าหกหลักสิบของสองตัวล่างเนาะซึ่งเลขวิ่งหรือเลขเด่นนี้นะครับไม่ปักหลักว่าจะมาบนหรือมาล่างเนาะนะครับได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลยนะครับเข้าหกหลักสิบนะครับในงวดนี้นะครับในงวดนี้หกกับเจ็ดยังคงเหมือนเดิม นะครับให้มาที่หกกับเจ็ดก็วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกนะครับหกกับเจ็ดให้มาที่ตัวเดิมนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มขอนแก่นด้วยเด้อ ตามต่อเลยนะครับที่เลขดับเนาะเลขดับรับกินบนและรับกินล่างแอดโซยุนะครับสำหรับนะครับรับกินบนงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าผิดพลาดเนาะออกสามศูนย์ศูนย์สามนะครับไม่ผ่านเฉพาะรับกินบนส่วนรับกินล่างนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับให้มาที่รับกินล่างคือรูดสามนะครับอ่ามาดูงวดใหม่เนาะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับรับกินบนนะครับรับกินสองตัวบนมี รูดไปที่รูดเจ็ดนะครับตั้งแต่เจ็ดศูนย์ไปจนถึงเจ็ดเก้า นะครับไปกลับเนาะดับไปกลับด้วยนะครับส่วนรับกินล่างนะครับรับกินสองตัวล่างเนี่ยมี รับกินรูดเจ็ดเช่นกันนะครับทุกท่านรับกินล่างรูดเจ็ดเช่นกันนะครับตั้งแต่เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้าไปกลับด้วยเนาะ แล้วก็ส่วนใบนี้เป็นดับคู่บนล่างจากดินจาแอดโซยุนะครับทุกท่านอ่าก็ ในงวดที่ผ่านมาใบสีดำนี้นินจานี้ก็ถือว่าดับ ทั้งบนทั้งล่างเอาอยู่เนาะนะครับเอาอยู่เลยนะครับออกบนคือสามศูนย์และออกล่างคือหกสองไม่มีที่ให้มาเป็นเลขดับนะครับทุกท่านส่วนใบสีขาวใบนี้นะครับดับบนก็ถือว่าเอาอยู่และดับล่างก็ถือว่าเอาอยู่เช่นกันนะครับ มาดูงวดใหม่เนาะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมมาเริ่มที่ สีดำกันก่อนเนาะ ดับสีดำแอดโซยุนะครับดับบนมีตั้งแต่ แปดสิบ ไปจนถึง สามสิบ นะให้มาตามนี้เลยนะครับส่วนดับล่างนะครับดูไปพร้อม พร้อมๆกันเนาะ ตั้งแต่ดับล่าง แปดสิบแปด ไปจนถึง แปดสิบ นะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วนใบนี้เป็นเลขดับนะครับ อ่า คู่บนล่างใบสีขาวเนาะจากนินจาโซยุนะครับ อ่ามาเริ่มที่ฝั่งซ้ายมือคือดับล่างนะครับคู่ล่างมีตั้งแต่ ศูนย์หก ไปจนถึง หกสอง ตั้งแต่ ศูนย์หก จนถึง หกสอง ส่วนเลขดับบนให้มาเช่นกันตั้งแต่ สองหนึ่ง ไปจนถึง ห้าหก ตามนี้เลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยเนาะนะครับเลขดับลดต้นทุนใครที่ติดตามผลงานของแอดโซยุเซฟเอาไว้นะครับขอขอบพระคุณข้อมูลด้วยนะครับทุกๆข้อมูลเลย ใบนี้นะครับเป็นข้อมูลของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับอ่าเป็นชุดบนเนาะเป็นชุดบนนะครับทุกท่านสำหรับงวดที่ผ่านมาหลุดทั้งบนหลุดทั้งล่างเนาะนะครับไม่เป็นไร มาแก้ตัวใหม่ในงวดต่อไปนะครับซึ่ง เด่นบนคือเด่นสี่และเด่นห้านะครับ ก็จะมีชุดจับคู่สองตัวบนมี เก้าสี่ ศูนย์สี่ และ หกสี่ เด่นสุดๆเลยจะเป็น ห้าสี่ ห้าหก และสามตัวบนคือ สี่ห้าหก เรียงเลยเนาะ นะครับอ่าแล้วก็ชุดรองนะครับสามตัวบนมี สามห้าสี่ นะครับ สามเก้าสี่ ห้าศูนย์สี่ และ ห้าเก้าสี่ จากนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยมาดูต่อที่ชุดล่างเนาะชุดล่างให้เด่นมาที่ หก กับ เก้า นะครับมีชุดจับคู่คือ หกสาม เจ็ดเก้า หกสี่ เด่นสุดๆจะเป็น หกเก้า และ เก้าสอง นะครับ จากนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยใครที่ติดตามผลงานก็เซฟข้อมูลเอาไว้เป็นในทางนี้ก็ต่อไปเนาะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับตามต่อที่เลขเด่นเนาะเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะครับสำหรับเจ้านี้นะครับเด่นให้ผ่านงวดที่ผ่านมาเนาะ คือเด่นหกนะครับเด่นหกให้เข้ามาแล้วสองงวดติดๆนะครับออกมาที่ล่างคือหกสองเนาะสลักออกมานะครับแล้วดูงวดใหม่นะครับสิบอ่า สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับมีเด่นล่างคือเจ็ด สี่ เก้าและสอง สี่ชุดนะครับสี่หลักด้วยกันนะครับใครที่ติดตามข้อมูลของเจ้าสัวพันล้าน วี พี เนาะเซฟข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ตามต่อที่ข้อมูลรัฐบาลไทยสามตัวบนและสองตัวบนล่างจากแอดพฤหัสนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าเฉพาะเลขเด่นเนาะชุดจับคู่ไม่ผ่านไม่เข้านะครับงวดอ่าใหม่นี้นะครับก็จะมีชุดสามตัวบน สองชุดเน้นๆ ห้าสามหนึ่งและห้าสามสองนะครับสาม อ่า สองตัวบนล่างนะครับมีห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสาม นะครับและชุดชุดเน้นหนักๆสองตัวเนี่ยจะเป็นห้าสามและห้าสอง เน้นๆเลยนะครับตามนี้เลยนะใครที่ติดตามผลงานของแอดพฤหัสนะครับไม่ใช่เฉพาะเลขเด่นที่ให้เห็นมา ก็มีเลขชุดจับคู่ให้ด้วยนะครับก็เก็บเอาไว้เลยนะขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ชุดนี้เป็นโครงสร้างสองตัวบนล่างจากแอดสนโพดำนะครับ ก็เจ้านี้ไม่เห็นมาหลายงวดแล้วเนาะนะครับอ่าเป็นสูตรอ่าสูตรโครงสร้างนี้นะครับไม่เห็นมาหลายงวดแล้วนะครับผมซึ่งก็งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนั้นนะก็ไม่เข้านะครับมาแก้ตัวใหม่งวดต่อไปเนาะ โครงสร้างสองตัวบนล่างมีตั้งแต่สองศูนย์ยาวไปจนถึงหกเก้านะครับอ่าตั้งแต่สองศูนย์ ถึงหกเก้านะครับทั้งหมดสามสิบชุดด้วยกันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะสมาชิกก็อาจจะเอาเลขดับนะครับหรือเลขเด่นเนี่ยมาลองจับชนดูเนาะเพื่อที่จะไม่น้อยชุดลงนะครับสามสิบชุดเน้นๆจากโครงสร้างสองตัวบนล่างแอดสนโพดำขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ดูต่อเลยนะครับชุดนี้เป็นชุดสองตัวบนตรงโต๊ดนะครับจากแอดกฤษหรือแอดธนกฤษเนาะที่รู้จักกันนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าโต๊ดศูนย์สามนะครับและแถมไปด้วยคือหกสองนะครับล่างเนาะนะครับมาดูงวดใหม่กันสินะครับสิบ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ มีตั้งแต่นะครับสามสิบจนถึงแปดเจ็ดนะครับอ่าก็จะมีสามสิบถึงถึงแปดเจ็ดเนาะตามนี้ทั้งหมดเนี่ยสิบห้าชุดด้วยกันนะครับเน้นๆเลยเนาะใครที่ติดตามผลงานของ แอดธนกฤษนะครับเสียงข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบพระคุณข้อมูลด้วยนะครับ ดูต่อเลยนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดบนนอนมาหรือเด่นบนแอดตีน้อยนะครับที่รู้จักที่รู้จักกันนะครับหรือที่เรียกว่า base number นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าสามนะครับอ่าเข้าสามหลักสิบของสามตัวบนเนาะสลักออกมาที่ห้าสามศูนย์นะครับมาดูที่กระดานดำเช่นกันนะครับเข้าศูนย์สามเนาะ นะครับเป็นโต๊ดสองตัวบนนะครับมาดูงวดใหม่นะครับบนนอนมาหรือ base number แอดตีน้อยนะครับจะมีเจ็ด สามและสี่ เจ็ด สามและสี่ แล้วก็มีกระดานดำด้วยเช่นกันนะครับมีเลขเด่นเก้า ศูนย์และหนึ่งเนาะอาจจะคล้ายๆชุดเดิมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับแต่ก็ มีชุดที่ อ่า แตกต่างกันเนาะนะครับงวด นี้มีเด่นเก้า ศูนย์ หนึ่งเด่นเก้ามีเก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดและเด่นหนึ่งคือ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ส่วนใบนี้เป็นเลขอัศวินนะครับวิ่งบนล่างแอดตีน้อยเช่นกันเนาะมีสามมีสี่นะครับสามและสี่สำหรับอัศวินเลขในวันที่ผ่านมาก็ ผิดพลาดเนาะนะครับส่วนชุดนี้เป็นเลขเด่นประจำงวดวันที่สิบ อ่ะ สามสิบเอ็ดนะครับกรกฎาคม มีเลขสาม สี่ ห้าแล้วก็หกเนาะสังเกตดูนะครับไม่เหมือนกัน หลายชุดเลยนะครับอ่าก็ใครที่ชอบชุดไหนเนาะ เซฟเอาไว้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากแอดตีน้อยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อมูลของคนหนุ่มเหนือ เอส มิสเตอร์บอลนะครับ แอดบอลที่รู้จักกันเนาะสำหรับชุดนี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับมาแก้ตัวใหม่งวดต่อไปเนาะ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับมีชุดสามตัวบนหกชุดเน้นๆ ชุดเน้นจะเป็นชุดที่ขีดเส้นใต้ไว้ เนาะนะครับก็จะมีชุดเน้นคือ ห้า เจ็ด สาม ห้า แปด สาม สอง ชุด เป็นชุดสามตัวบนนะครับ แล้วก็มีเลขวิ่งนะครับบนล่างคือเจ็ดกับแปดนะครับชุดเด่นคือหก สาม เจ็ด สามและก็แปด สามนะครับชุดรองมีหก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่นะครับเก้า สี่และเก้า เก้า ห้านะครับจากคนหนุ่มเหนือแอดมิสเตอร์บอลนะครับใครที่ติดตาม เอฟ ซี อยู่นะครับอย่าลืมห้ามพลาดเลยเด้อนะครับในงวดหน้าอาจจะเข้าตรงๆสามตัวบนเลยก็ได้นะครับขอขอบคุณข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ มารับชมต่อนะครับคือเด่นบนมาตัวของแอดแมงปอปีกบางนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าสามเนาะนะครับเข้าสามหลักสิบนะครับงวดใหม่นี้ให้มาแล้วนะครับคือจะมีศูนย์และก็หนึ่งนะครับศูนย์และก็หนึ่งเด้อนะครับทุกท่านเป็นเด่นบนมาตัวจากแอดแมงปอ และอีกสูตรหนึ่งก็เช่นกันนะครับอ่าก็ให้เข้าสามหลักสิบเนาะมาดูงวดใหม่คือจะมีเลขสี่กับเลขห้านะครับสรุปแล้วนะครับว่าในงวดต่อไปนี้เด่นบนของแอดแมงปอจะมีศูนย์ หนึ่ง สี่และห้า สี่ตัวเนาะก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ อ่ะต่อที่เลขดับล่างทุกๆหลักจากแอดแมงปอจะมีเลขเด่น นะครับก็มีเลขดับมาให้รับชมด้วยนะครับทุกท่าน งวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะคือดับสองหลุดนะครับอ่าผิดพลาดขออภัยนะครับงวดนี้นะครับให้มาที่เลขหกนะครับ เลขหกนะ เลขดับล่างทุกๆหลักเลยนะครับนอกจากจะมีเลขดับแล้วก็มีเลขเด่นมาให้รับชมเป็นข้อมูลด้วยนะครับ เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็งวดที่ผ่านมาเข้าหกเนาะหลักสิบนะครับงวดนี้มีเจ็ด แปดและสอง เจ็ด แปดและสองนะครับอ่ะถ้าใครชอบชอบชุดไหนก็เซฟเอาไว้เลยนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นชุดสรุปนะครับชุดสรุปบนและล่างสามตัวและสองตัวนะครับแอดแมงปอปีกบางนะครับย้ำว่าคลิปนี้นะครับลงให้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้สดสดร้อนร้อนเลยนะครับทุกท่าน อ่าก็ในงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าห้าสามศูนย์ นะครับเข้าห้าสามศูนย์นะครับอ่า ตรงๆสามตัวบนเลยนะครับทุกท่านโอ้โห แม่นมากเลยนะครับ แล้วก็เข้าแถมไปด้วยคือสามศูนย์ สองตัวบนนะครับเอาละ ส่วนชุดเน้นนะครับชุดเน้นชุดฟันนะครับของแอดแมงปอเข้าสามศูนย์เนาะเน้นๆเลยนะครับตรงๆสองตัวบนนะครับ โอ้โหมาดูงวดใหม่เนาะย้ำว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ ก็จะมีชุดสามตัวบนนะครับทั้งหมดเนี่ยหกตัวหกชุด เน้นสี่ชุดไม่เน้นสองชุดเนาะ ชุดเน้นมีแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งห้าอ่ะชุดเน้นมีแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งสี่และเก้าหนึ่งห้าชุดเน้นสี่ชุดนะครับทุกท่านจากหกชุดเนาะ แล้วก็จะมีชุดสองตัวบนล่างนะครับชุดเน้นมีทั้งหมดห้าชุด นะครับดังนี้มีศูนย์ห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า และสี่เก้านะครับทุกท่านอ่า ก็ถ้าใครติดตามผลงานของแอดแมงปออยู่นะครับชุดนี้เป็นชุดสรุป บนล่างให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บเอาไว้เลยนะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นชุดเน้นนะครับชุดฟันแอดแมงปอเช่นกันเลขเด่นคือสี่ศูนย์ห้าฟันห้านะครับ แล้วก็มีชุดสองตัวบนล่างนะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สี่เก้านะครับสามตัวบนมีแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สี่และแปดหนึ่งห้านะครับชุดฟันเน้นๆไปที่แปดศูนย์ห้า สองตัวมีศูนย์ห้าและสี่เก้าแอดแมงปอจัดให้แล้วนะครับในงวดหน้า นะครับสามตัวนี้นะครับ อ่าก็ยาก อ่าก็ที่จะยากที่จะออกเนาะทุกท่าน อ่าก็ลุ้น นะครับลุ้นกันนะครับในงวดต่อไปใครที่ติดตาม เอฟ ซี ของแอดแมงปอห้ามพลาดในงวดต่อไปนะนะครับจัดให้แล้วในงวดนี้นะครับเก็บเอาไว้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอขอบพระคุณข้อมูลด้วยนะครับ
พามาดูต่อนะครับที่ข้อมูลชุดนี้เนาะชุดโต๊ดรางวัลที่หนึ่งแอดนภัสแจ่มจรัสศรีนะครับก็มีสมาชิกหลายท่านเลยนะครับที่คอมเมนต์ขอเข้ามากันชุดนี้จัดให้แล้วตามคำขอสำหรับชุดนี้ชุดโต๊ดรางวัลที่หนึ่งแอดนภัสแจ่มจรัสศรีเข้าสามศูนย์ห้านะครับโต๊ดรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับอ่าก็ถ้าใครขอเข้ามานะครับงวดนี้มาแล้วนะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมหกหกนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบสองชุดด้วยกันเลยเนาะมีตั้งแต่หนึ่งศูนย์สี่ ยาวไปจนถึงแปดหกเก้านะครับอ่าส่วนมากแล้วนะครับจะปักหลักร้อยนะครับไปที่ห้า สี่ สอง สาม หก เจ็ด แปดเนาะนะครับส่วนมากแล้วนะฮะอ่าก็ถ้าใครชื่นชมผลงานนะครับของแอดนภัสอยู่นะครับให้มาแล้วเจ็ดสิบสองชุดด้วยกันนะครับอ่าก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ดูงวดต่อไปเลยเด้อนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลด้วยนะครับ
เอาละสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณทุกทุกท่านที่รับชมไปจนจบไปพร้อมๆกันแล้วก็กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดเนาะนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับต่างคนต่างให้กันนะครับทุกท่านขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ตลอดทั้งปีหกหกเลยเนาะ นะครับก็คลิปนี้นะครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ขอเวลาไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมมาลงให้ในคลิปต่อไปเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม